มามาครับมาชมบรรยากาศตอนค่ำๆครับ มาดูอันที่จิ้มลงดินนะครับ แฝดสี่ อันนี้แฝดสี่เลยนะครับเนี่ย แฝดสี่ครับกำลังสวยเลย วันนี้ฝนตกครับ นี่ เริ่มโตแล้วนะครับ นี่คือใบตอนตอนกลางคืนนะครับ ตอนค่ำๆ เขาจะ เหมือนกับพนมมือเลย เขาจะชี้ขึ้นฟ้า ต้นนี้เมล็ดยังไม่ออกเลย ยกเมล็ดขึ้นมาด้วย ต้นนี้แฝดสาม แฝดสี่นะครับ ต้นนี้แฝดสี่ แต่แยกยังไม่ได้ ยังไม่โต เจ้าต้นนี้เมล็ดออกแล้ว แต่ต้นเล็กมาก กำลังสวยเลย อันนี้แฝดสอง ต้นนี้มาเดี่ยวๆ นี่ครับใบเขาจะแนบเหมือนกับพนมมือเลย ใบเขาจะชิด ยังไม่หมดนะครับ นี่ จากต้นเล็กๆก็เริ่มแล้ว ใบเขาจะแนบชิดติดกันเลย ตอนกลางคืนตอนค่ำ ตอนเย็นๆ ตอนนี้ประมาณหกโมง หกโมงเย็น หกโมงครึ่ง นี่ครับเจ้าที่เกิดก่อน เจ้าต้นที่เกิดก่อนใบ ใหญ่ใบหนาแล้ว อันนี้เขาเกิดอยู่ใต้ร่ม มะละกอ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตใหม่ครับ